แนวทางวันที่ 1
อย
กันยางวดที่แล้วโอ้เป็นมาพี่น้องสามตัว
66
เอาครับผม
เบิ่งกันนะ
สวัสดี
โอ้นี่มันมีหลายนั่น
FC ครับผมเนาะ
อ่ะ
เอามื้อนี้มาแล้วพี่น้องเอ้ยดังสนั่นกันอีกครั้งหนึ่ง
มาแล้ว ดัง บ่เห็นเลย เขาทำเพิ่งมา
ปู นำมาตะตองงวดหาบ่พอ งวดว่าคันแตกสามตัว ปูบอกว่าอยู่ในชุดกรอบสี่เหลี่ยมนี่อันตรายสุดๆพี่น้อง เห็นบ่
กรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ
กรอบสี่เหลี่ยมปูจับคู่ให้2882เนาะ สามตัวนี่782พี่น้อง
แจกดีดีเนาะอยู่ในตารางแม่ปู
อืม
เลขสี่ตัวปูน่ะ
บ่รู้จักเทื่อ
จังคักขนาดเลย
เอาฮือฮาที่สุด
ปูว่าจับอยู่ในนี่เลยปูว่าจับอยู่ในนี่เน้นๆเลยพี่น้อง เนาะ เอางวดวันที่1กันยา มาแล้วครับพี่น้อง เนาะมาติดตามว่า ตัวใด สามตัวจะแตก ซ้อนกันอีกไหม ชุดตาราง จะ เป็นตัวไหน รอ ติดตามกันพี่น้อง
โอ้โหน้องปูมันหล่น
คอยติดตามตอนต่อไป ไปแล้วว่าฝนบาน
ไปมันถือไม้นี่ปู
ไปวังวังแล้วบ่
มันจะห่วงด้วยละปู
ฝน
คือห่วงอยู่ดิอยู่นี่
มันจะไปไหน
เข้าฤดูฝนอยู่เนาะ เข้าฤดูฝน
เขียนแล้วพี่น้อง มันดีๆได้บันจับตา
อ๋อ
มาส่งของ
โอ้ยก็289คนไป
ฮะ เป็นไรปู
<laughs> มันไปยังกินไปนั่นสันบ้านไม่เอาไม่เอา
อ้าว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  อ้าว เป็นไรปู
ห่วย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 มันไปสันเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้แสดงว่า เปิดปฐมมาเลิกได้ว่าหันเขาพรรษา
น่ะจังสันแค่นี้เว้ย
พอดีเลย งวดแรกเขาพรรษาเขาสามตัวเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เนาะ
เนาะ
สอง
จับคู่กับแตกได้ไหม
มันสิมา 28 คือเขาว่ามันก็มา289ว่าซั่นเลย
28 จริง
สิมาวนตัวเก่าเถอะเตี้ย
จิตพาไปเด้อ เอา เอ๊ะเนี่ย
ฝ่าห้องอยู่บนปูนี่สิล่าเป็นจังได
เสียงรถ
สามตัวที่เว้นไปงวดสองงวดเท่านี้พี่น้อง แตกสามตัวอีกแล้ว แต่ว่าสองตัวที่เข้าตลอด
มันชี้ตัวนี่อะไร
โอ้ ใช้สี่เหลี่ยมอันตราย
สี่เหลี่ยม
นี่ละอยู่ทางใต้
มาให้มาเล่นแต่สี่เหลี่ยมอันตราย
โอ้
สี่เหลี่ยมในดวงใจ
ครับผมสี่เหลี่ยมโอ้พี่น้อง อ้าว6 7จะมีคือเอาติ
สี่เหลี่ยมในดวงใจ มันสี่เหลี่ยมมันอันตราย
บ่ปัวสี่เหลี่ยมในดวงใจ
ครับเน้นไว้
โอ้เอาจับตา
ไว้สี่เหลี่ยมในดวงใจ เอาเน้นไปใส่ จับตาไว้อยู่ในกรอบนี่
จับตาเบิ่งอยู่ในกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เรื่องฝ่ายดีตัวนี้
คันบ่มักบ่ชอบที่ปูจับให้
มีตัวใส่ก็ใส่
ก็จับเอาเอง
มี6มี0มี1มี7
มาสั่นละ
วิ่นเอาได้หันแล้วสั่นพี่น้องเห็นบ่น่ะ
วิน วินอยู่เมา เมาอยู่วิน
โอ้
ไอวินยูเซ
เอาผู้ที่จับคู่ให้ตัวใดนั่น
สู้นี่ละเอา
อ๋อ 06
เอาอันสู้นี่ก็แซวนี่ตัวอย่างบางตัวนี่สิดอกให้เบิ่ง
ครับผม
ปูได้บ่มักน้ำปูก็ให้จับเอาเนาะปูเนาะ
มากตัวใดก็ เรียกเอาเอาสามตัวแตก
แยก
5 6 8นี่บ่ตัวนึงเนาะ เอามาลักนี่คือเอา
5 6 8มักอยู่ปู
เตี้ย
5 6 8เอ๊ะคุณครับ
นี่906เห็นบ่มันมา
5 6 8
ส่วนกันเห็นบ่
906
มาส่วนกับนี่เด้
โอ้
เห็นหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหม120นี่
ครับ
120ชนไหม0แต่01นี่
โอ้
มาส่วนตัวพี่ไรนี่ แถมมาอีกกันสามตัวนี่
โอ้906ชุดสามตัวพี่น้อง
อ้าว
อยู่ในนี่ก็มันติดเริ่มนี่ละ อธิบายยิบซี่ฟังกันแต่
ครับผม
มีตอนนี้ละเอาเขียนไปไรก็มันยาวมันยืด เนาะ
ก็ขึ้นมาข้างหนึ่งตัวนี้ปู
หลัก
จับคู่ได้สี่ตัว
ว่าไล่ตามันว่า
หลายๆก็ได้เตี้ย
เอาอยู่ไหนล่ะ
เอาให้ถือได้ FC เด้อ
เอาให้ถือวิธีทกสเอา
ปูกุดใหญ่
โอ้วิทย์ดีเท่ากับซอ
รวย
รวยรวยเอาไปรวย 782แตกไปแล้วนะ
มาเอาไม้ก็เจ้าเบื้องน้ำตัวอย่าง
อันนี้ของเก่าของเก่าพี่น้องนี่เดี๋ยวว่า
วันที่16
เดี๋ยวจะว่าไม่เห็นนะ
บ่เห็นนะปูเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า บ่มีตัวอย่าง
ย่างบางตอน
ตัวนี้เป็น28เขียนให้ซื้อ
ครับ
<laughs>
เออ
เอาตรงไรมันสิตำต่อ
โอ้ยคุณน่ะ 782เลี้ยงอยู่พุ่นน่ะปู
<laughs> เออ
782เลี้ยงอยู่พุ่นว่าไงพุ่น
บาดนี้ก็มาเน้นใส่นี้
อื
โอ้
นี่ว่างานนี้นี้บ่ทันรู้จักเที่ยเด้อบอก
ม
FC เลยนี่
ครับผม
เลขชุดนี้
ยังไม่หลุด
ชุดนี้ก็เป็นตัวแนม
อ่า โอ้
เพื่อผู้ใดอยากหยิบ
นี่67เห็นบ่นี่
ใครอยากหยิบสลากกินไว้โอ
อื
67แต่มันอ้ยู่ข้างหน้า
ม
เออเมียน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 ื
อ ม
ที่มันอยู่ข้างหน้า
เอาพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นแหละผู้ว่า เนาะ จับเอาพี่น้องมีแค่นั้น
กับเลขดอกจันปูน่ะ
จอหนังละติ
อืม จัด
กับชุดดอกจันนั่น
อ่า
บางเทียกับเขาซุ่มนี่คือกัน
โอ้ฝากห้องคักเลยพี่
อ่า
ป่านนี้มันเขาเห็นว่าตัวมันส่วนกัน
น้องต้องใช้สิมัน
หื
นี่
ชนกัน
670
นี่เห็นบ่นี่
โอ้ก็อยู่ในตารางพร้อม
นี่นี่นี่
อยู่ในกรอบกันพร้อม
นี่เห็นบ่เต็มเต็มเน้นเน้นเลย
เต็มๆเลยปู
670
มันสิวงกลมให้
วงกลมก็ขั้นเขียวแล้วอื้อ
อืม
นี่
หวย
เพราะมันเขาอยู่ในสี่เหลี่ยมเลยเด้
นั่น
สี่เหลี่ยมเลยเด้มันเข้ามาเลยเด้
เออ
มันกันเขาหมุนถือเขา
<laughs>
ตกลงมาใส่นี่เนาะปูเนาะ
เออ
โอ้ฝากกับห้องแห้งพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยเน้นๆเลย 670หรือว่า
พี่น้อง
นี่แหละ แล้วก็จับคู่อยู่ในหันละพี่น้องตารางนี่แหละ
มาเลย
อ่าจับคู่ก็จับออกมาให้หมดแล้วล่ะเนาะนี่ว่า06 07
เป็นเบิ้งให้ดอก
16 17
อันสู้มันก็จับเอา
ครับผม เอาพี่น้องเอ้ย เอาไปพิจารณาเบิ่งได้พี่น้องเด้อสำหรับ เปิดปฐมฤกษ์
อืมเขาพรรษา
เปิดประตูมาเลย
เขาพรรษาก็แตกซ้ำ
แตกสามตัวสองตัว
ไปแล้วที่เรียบร้อยแล้วถือว่าผ่านฉลุยแล้วเขาพรรษานี่พี่น้อง ติดตามเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งคักๆนี่แหละเลข
อันนี้บ่แม่นเด้อนี่บ่แม่นนะ กูเขียนผิด
อืม
มันสิมานี่บ่จักแล้ว
<laughs> เอาก็เบิ่งเอาเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องเนาะชุด3ตัวก็มีให้เห็น ตัวที่ปูวงกลมให้ก็คือปูชอบส่วนตัว
ก็อยู่ในนี้ละ
ปูชอบส่วนตัว
ออกจากนี้ละ
ปูก็จับเอาอยู่ในหันแล้วว่าให้
เพราะมันบวกแล้วลงมาแล้วมันก็เข้าตัวนี้อยู่
เอาไป
ค่ะ
อืม
เอาให้เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
เฮงเฮงรวยรวย
เนาะปูเนาะ
ยิดนี่เท่ากับสอ
โอ้ ชุดนี้ปลดหนี้ธกส.ว่าซั่นเด้
ใกล้สิสิ้นปีแล้วเนี่ยเพิ่นเสียเก็บได้บาทนี่บ่ได้เอามา
<laughs> เอ
โอ้ยเนาะปู
อย่ามเอาน้ำมันติปัวเออ เอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละชุดนี้ปลดหนี้ธกส.เอาไปรวยกันพี่น้อง เนาะสำหรับแนวทางปู่กุดใหญ่ได้พี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC
นั่นเลย
ขอให้มีโชคมีหมานนำกัน เนาะเป็นแนวทางรัฐบาลไทย เอาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลย เนาะ สามตัวมีโอกาสแตกอีกรอบ
แตกบัวของปูน่ะ
เนาะ แตกบ่อย
มาแตกสามกับสองตัวไปมันเข้ามาเบิ่งเถอะนะ
เออ เอาไปวิเคราะห์เบิ่งดีๆแล้วพี่น้องเด้อ ไปพิจารณาเบิ่งก่อน มักตรงใจกับนวล
วันที่อะไรมื้อนี้ 20 ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วล่ะ
นะ
ฝ่าห้องแห้งค่ะ
ฟ้ากับห้องพี่น้อง เอาจังซั่นล่ะพี่น้องเด้อ ขอให้มีโชคมีหมานครับผม
ไปใส่ละอีดำ เข้าอู
โชคๆ มันๆ ลำๆ เรื่อยๆ ครับ
การห่วงคุณปู
เอาคันนี้มาแล่น บ่ได้แล่นด่วน <laughs> ยันสนิมขึ้น โอ้ย แนวเสียมีหลายคันมันเป็น
เอาจังซั่นล่ะพี่น้องเนาะ
กำลังใส่หมวกให้ไหมคุณปู
ชุดนี้
เย้
ปลดหนี้
ใส่หมวกให้ไหม
ธ.ก.ส. ครับผม